สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล channel อีกแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลขอเสนอเมนู ผัดกะเพราวุ้นเส้นใส่หมูสับนะคะ ใส่ยอดมะพร้าวด้วยค่ะ นี่น่าทานไหมคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะคะ แค่เลก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องตำเครื่องค่ะ จะเป็นพริกกับกระเทียม วันนี้แค่เลใช้เป็นพริกแห้งค่ะ ใครจะใช้เป็นพริกสดก็ได้นะคะ แต่ว่าพริกแห้งหอมกว่า วันนี้ค่ะแค่เลจะใช้เป็นยอดมะพร้าวอ่อน ใครไม่มียอดมะพร้าวอ่อนใช้เป็นพวกหน่อไม้เส้นทดแทนกันก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นแห้ง เราแช่น้ำไว้เลย เมื่อเขานิ่มเนี่ยเราก็ใช้กรรไกรตัดเส้นให้เขาเล็กลงหน่อยนะคะ อย่าให้เขายาวเกินเดี๋ยวจะทานยากค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำมันพืชร้อนค่ะ เมื่อน้ำมันพืชร้อนนะคะ ก็ใส่พริกที่เราตำไว้เมื่อครู่เนี่ยลงไปผัดให้เขาส่งกลิ่นหอมได้เลยค่ะ
ไฟเปิด
เรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่หมูสับนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปได้เลยค่ะ หมูสับเวลาเพื่อนๆซื้อมาทำกับข้าวเนี่ย ทุกท่านล้างกันก่อนหรือไม่นะคะ แค่เลยล้างนะคะ อันนี้ใส่ตะแกรงที่มีรูๆแบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ ล้างน้ำออกนิดนึงนะคะ ไม่ทราบว่าเขาล้างหรือว่าไม่ล้างกันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ทัพพีนะคะ คนๆให้หมูสุกค่ะ อันนี้ข้ามมาตอนที่หมูสุกแล้วเมื่อหมูสุกนะคะ เราก็ใส่ยอดมะพร้าวลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้จนนิ่มนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ ในขณะที่กำลังทำอาหารเนี่ย ลมหนาวเริ่มพัดมาแล้ว บ้านแคเลเรียกลมเบานะคะ บ้านเพื่อนๆเริ่มหนาวกันหรือยังคะ หน้าหนาวอากาศเย็นๆแบบนี้ทานอะไรแซ่บๆ เพื่อเป็นการอบอุ่นร่างกายค่ะ เดี๋ยวเราก็ผัดจนยอดมะพร้าวนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ เนี่ยก็น่าจะเริ่มสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ปรุงรสชาตินะคะ ก็อันนี้จะเป็นน้ำมันหอยค่ะ เราผัดเยอะก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานค่ะ ผัดกะเพราใส่ซีอิ๊วดำหวานนะคะ จะทำให้สีออกดำๆสวยค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็จะเป็นผงปรุงรสรสดีนะคะ ในส่วนของรสชาติเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลองชิมแล้วก็ปรับเพิ่มเอานะคะเพื่อนๆ ขาดเหลือยังไงเนี่ยเราก็เพิ่มเติมได้ เนี่ยก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ลองชิมเอาค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเนาะ ผัดกะเพราเนี่ยยิ่งใส่ใบกะเพราเยอะจะยิ่งอร่อยค่ะ นี่ผัดให้ใบกะเพราสลบแบบนี้ ก็ทำการปิดไฟได้เลย เรียบร้อยค่ะ ผัดกะเพราวุ้นเส้นหมูสับใส่ยอดมะพร้าวอ่อน กลิ่นหอมน่าทานมากๆ ค่ะ เดี๋ยวแค่เลขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ